นอร์โกปิ้งพบกับมอนบี้ครับนอร์โกปิ้งนะครับเจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดในลีกต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สอง เกมครับเกมนัดล่าสุดนะครับบุกไปเฉือนเอาชนะเซริอุสมาได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง โดยที่นอร์โกปิ้งนั้นก็เป็นการเริ่มต้นซีซั่นในช่วง สิบ เกมแรกนั้นก็อยู่ในช่วงของกลางตารางนะครับมี สิบสาม คะแนนด้วยกัน ส่วนผู้มาเยือนอย่างมอนบี้นะครับห้าเกมหลังสุดในลีกฟอร์มการเล่นสุดยอดมากๆนะครับชนะ สี่ แพ้เกมเดียวเป็นการชนะมา สาม เกมติดต่อกันครับเกมนัดล่าสุดบุกไปเอาชนะฮามาบี้มา สอง ประตูต่อ หนึ่ง โดยที่พวกเขานั้นก็ยังคงรั้งตำแหน่งจ่าฝูงอยู่นะครับสำหรับทางฝั่งของมอนบี้มี ยี่สิบหก คะแนนด้วยกันครับในแง่ของ head to head นะครับคู่นี้ก็เป็นทางก็เป็นทางฝั่งของมอนบี้นะครับที่เหนือกว่าพอสมควรครับชนะ สาม จากการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดโดยที่ทางด้านของผู้มาเยือนนะครับขออภัยครับโดยที่ทางด้านของนอร์โกปิ้งนั้นชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับก็คือมอนบี้บังคับชนะนะครับซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นโดยภาพรวมนั้นทางฝั่งของเจ้าถิ่นนอร์โกปิ้งผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับส่วนทางกับทางฝั่งของมอนบี้ที่ช่วงนี้นะครับเพิ่งต้องถือว่ารักษาคุณภาพได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่มอนบี้คิดว่าน่าจะสามารถบุกไปเอาชนะได้ครับ